สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจี๊ยบนะคะ ช่อง YouTube Channel Ford ดาวต่ำค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Ford สุขุมวิท 62 นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์น้องเอ็มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า น้องเอ็มจะแนะนำเกี่ยวกับตัวรถยังไงบ้างนะคะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องเอ็ม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบ
รุ่นนี้รุ่นอะไรคะน้องเอ็ม
อันนี้จะเป็นรถรุ่น XLT นะครับผมยืมไมค์เลย XLT คันสีดำนะครับผม
อ่า
คันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ พามาดูเลยหนึ่งเลยนะครับเขาจะมีในส่วนของกระจังหน้า เป็นกระจังหน้าตัวอักษร Ford FORD ตัวใหญ่แบบนี้เลยครับพี่เจี๊ยบ
โอเค
นี่นะครับ มีไฟ LED 3 จุดนะครับผม ชุดด้านหน้าทั้งหมดเขาจะเป็นชุด Y นะครับเป็นสีดำนะ
อื
ปกติชุด
ม
Y จะเป็นสีเงิน ตัวนี้ทำสีด้วยนะครับ
อ๋อ โอเค
มีคำว่า Y อยู่นะครับผม รุ่นที่มีเซ็นเซอร์ชุด Y เขาจะเว้นเซ็นเซอร์ไว้ให้ด้วย
อ๋อโอเค
ตัวนี้ เว้าตรงส่วนของไฟตัดหมอกไว้ให้ ไฟตัดหมอกของ LED ของ XLT เนี่ยมีให้อยู่แล้ว
อืม
นะครับ
มาค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ด้านข้างตัวนี้เป็นคิ้วล้อของชุด Y เหมือนกัน สติกเกอร์คำว่า Y อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตอบรับกับชุดของกันชนหน้า เว้าตรงนี้ด้วยสวยมากสำหรับดีไซน์ของชุด Y นะครับ
อืม
ล้อแม็กตัวนี้ขนาด 20 นิ้วครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
20 นิ้วเลย แล้วก็เป็นล้อแม็ก ET -44 ใหญ่มากนะครับผมลายเท่ๆแบบนี้นะครับผมยางเป็นของ Austin นะครับ สเปคยาง 33 คูณ 12.5 R20 นะครับ
โอ
เป็นยาง
้
MT ด้วยนะครับ
โอเค อันนี้เกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาคะ
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ
อ๋อ
เกียร์ออโต้แล้วก็ช่วงล่างยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นี่เลยปีกนกเขาใช้เป็นของโย่ง
อืม
ปีกนกโย่งแล้วก็มีชุดยก 2 นิ้วหน้าหลังจัดทรงเท่ๆเลยครับคันนี้
คือถ้ายกเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนปีกนกด้วยใช่ไหมคะหรือว่าจะดีกว่าใช่ไหม
จะดีกว่าจริงๆ จะไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนก็จะ smooth กับการขับมากกว่า
อ๋อ โอเคค่ะ
ถ้าใครจัดล้อโตๆผมแนะนำเปลี่ยนปีกนกด้วยก็ได้นะครับ
อืม โอเค
แก้มข้างกระจกมองข้างมือเปิดตัวเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับเพิ่มขึ้นมาคือเบ้ารองมือเปิดตัวนี้กันรอยนะครับ
ค่ะ
เวลาเราเปิดเนี่ยเล็บเราจะไม่ไปขูดกับตัวสีรถมันจะกันรอยได้ดีขึ้นนะครับ
โอเคค่ะ
บันไดข้างมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีคิ้วล้อ อันนี้คิ้วล้อของชุด Y เหมือนกัน ใหญ่มาก
มาพร้อมกันกับกันชนด้านหน้าใช่ไหมคะ
ชุดด้านหน้า ใช่ครับกันชนหน้าคิ้วล้อหน้าคิ้วล้อหลังนะครับ
อืมโอเค
ถ้าชุด Y จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นกระจังหน้า แต่นี้ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น FORD ที่ไม่ใช่ครอบเข้าไป
อ่ะ ได้นั้นเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะคะ
โอเค ได้ครับ ด้านหลังก็จะมีครอบไฟท้ายแล้วก็ ตัวนี้เรียกว่าครอบฝาท้ายด้วยอีกตัวหนึ่งครอบฝาท้ายเขาจะเป็นสีดำลูกค้าเลือกเองนะครับ
อ๋อ
เป็นสีดำด้านทั้งชิ้นเลย แล้วก็เว้าตรงนี้ไว้ ตรงโลโก้ที่เป็นกล้องถอย
โอเคค่ะ
นะครับ สีดำสวยมากนะครับกันชนท้ายมากับโรงงานนะครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาด้านหน้าเลยค่ะ
ประมาณนี้ครับ
วันนี้มาเป็นนักข่าวนะคะ ก็มาสัมภาษณ์น้องเอ็มนะคะ
ครับ
ตอนนี้ ดังนิดนึงก็คือ
ดังเลยเหรอ
ดังนิดนึงคือตอนนี้มีกระแสเรื่องพิธาอันนี้เรา
พี่เทียม
ชื่ออะไรดีพี่เดียว <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> โอเค
ก็ โปรโมชั่นนี้ออกรถเท่าไหร่คะน้องเอ็ม
59,000 59,000 เท่านั้น
59,000 ได้ชุดนี้เลย
ชุดนี้เลย
โอเคค่ะ
รีบทักมา
ถ้าใครสนใจนะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะจะมีทีมงานคอยดูแลให้นะคะมีน้องเอ็มพี่เต๋าเจี๊ยบแล้วก็ทีมงานอีกหลายๆท่านนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเจี๊ยบกับน้องเอ็มลาไปก่อนนะคะก็รายงานข่าวจาก
ใช่ครับ
ช่อง YouTube Channel Ford ดาวต่ำค่ะสุขุมวิท62นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
62